มาลองเล่นกิจกรรมดูสักหน่อย อันนี้เล่นยังไงนะ สวัสดีฉันอยากจะลองเล่นสงคราม8ผู้วิเศษไหม อ๋อใช้สรรพนามผิดสวัสดีอยากลองเล่นสงคราม8ผู้วิเศษไหม มาเริ่มกันเลย ไม่รู้ว่าเล่นยังไงอะ เอ๋ เลี้ยงเพชรเหรอ อ่ะไม่รู้ยังไงอะมา เลือกคู่ต่อสู้โห อ่ะเริ่มต้นก่อน เดี๋ยว แป๊บนึงนะ มันมีโหมดเล่นหลายคนด้วยเหรอ โหตาย สู้อย่างเต็มที่ ต่อสู้แบบมิตรภาพแล้วกัน ใช้งานอ้อเลือกตัวได้ด้วยเหรอ อ่ะอันนี้ละกัน เริ่มท้าทาย ลองดูหน่อยสิ กำลังโหลดการประลอง มันเล่นยังไงอะ เขียว มันหมุนได้ใช่ไหม อ๋อ ปังปัง ไอ้เดี๋ยวกดผิด หมุน เขียว แดง ปึ้ง ม่วง เอาตัวนี้ก็ได้ ม่วงแดง ตึง ม่วงม่วง โอ้โห ปึ้งเข้าไป อึ๊บ แปะโอ้อะไรเนี่ย แดง เขียวแดง อึ๊บ อ๋อต้องเลี้ยงสี่เหรอเนี่ย แดงเขียว ปึ้ง ไม่รู้เล่นยังไงแต่ <laughs> ลงไปตามสัญชาตญาณ อ่ะถือว่าได้แล้ว เอ๊ะมันมีให้เลือกด่านอยู่เหรอ อ๋อ ตอนนี้ที่เล่นได้ อ่ะประมาณนี้ก่อน พรีวิวรางวัลอ๋อได้200อ๋อ แต้มถึง200ตอนนี้แต้มเราเท่าไหร่แต้มเราได้100เดียว <laughs> ยังปลดไม่ได้ เล่นเซิร์ฟชิมลางก่อน เอ๊ะมาว่า ตรงเมื่อกี้ว่ามีการ์ด หรืออะไร
What are all
คือ เหรียญมงคล หมุน
these Mora for? They're
puzzle
huge and so shiny!
คืออะไร
Lady Yuheng said they're fortune coins. Go on, give them a rub. It'll bring you good luck.
ลองจับดูได้นะ ให้เคาะเฉยๆเหรอ อ่ะ เมื่อกี้เขาขึ้นบอกแล้ว แต่ไม่รู้เล่นยังไงเดี๋ยวเอาไว้ก่อน เอ๊ะเมื่อกี้บอกว่า การ์ดมันอยู่แถวๆนี้ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะคนรู้จัก เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ไอ้การ์ดมันอยู่ตรงไหนเนี่ย การ์ดอวยพร อยู่ไหน โอ้ต้องเล่น quest ด้วยเหรอเนี่ย บังเอิญ ไปคุยกับมิกะ โอ้ทำไมนายเดินทางมาถึงนี่ได้ล่ะเนี่ย เอ๋ รู้สึก ว่าแปลกๆแฮะการ์ดอวยพร แบบนี้มันทำยากจัง มิกะกำลังทำการ์ดอวยพรอยู่เหรอ เอ๋ลูกชิ้น ไม่คิดว่าจะได้เจอคุณที่นี่นะบังเอิญจัง นายมาฉลองเทศกาลแลนเทิร์นไลท์ที่นี่เหรอ เอ๋เปล่า ตอนแรกผมมาทำภารกิจส่งจดหมายที่ท่าเรือหลีเย่น่ะแล้วบังเอิญ ตรงกับช่วงเทศกาลแลนเทิร์นไลท์พอดีน่ะ ก่อนมาที่นี่ผมได้ยินว่ารุ่นพี่ เรียกคลีว่ารุ่นพี่เหรอ <laughs> เธออยากได้การ์ดอวยพรเทศกาลเลนเทนไลท์มากเลยกะว่าจะแวะซื้อกลับไปสักใบน่ะ แต่ไม่คิดเลยว่าต้องลงมือทำเองน่ะ ผมทำอยู่นานแต่กลับรู้สึกว่าการ์ดอวยพรที่ทำออกมามันดูแปลกๆแต่ไม่รู้มันผิดพลาดตรงไหนกันแน่นะ ลูกชิ้นมีประสบการณ์และความรู้กว้างขวาง แนะนำการทำการ์ดอวยพรให้ผมหน่อยได้ไหม ขอฉันที่คิดก่อนนะ พื้นหลัง ทำเป็นอะไรดี น้องคีก็ต้องทำเป็นลูกดอกไม้สินะ แบบที่น่าสนใจ <laughs> นึกถึงจีนขึ้นมาเลยอ่ะโอ้โหเวลาก็ อ๋อวางนี่เลยเหรอ เดี๋ยว ไม่มีแบบสำเร็จรูปให้เหรอ <laughs> ทางนี้ลำบากแล้ว น้องคลีน้องคลีน้องคลี น้องคลีชอบปลาไม่มีปลาบ้างเหรอนี่พื้นหลัง ลวดลาย แบบ น่าสนใจ ถ้าเติมสีลงไปหน่อยก็น่าจะดี สีส้มหรือสีเหลือง สีเหรอ พื้นหลัง พื้นหลัง พื้นหลังเป็นสีเหลืองน่าจะดีอันนี้ น่าจะสวย มันเป็นของประดับ มันต้องดูที่มันแบบ ไม่มีปลา มีดอกแดนลี่ไลออนก็จะดี ไม่มีดอกแดนลี่ไลออนด้วย ทำให้คีต้องคือมอนสเตดดิ น่าสนใจ ดาวแดงไปเลย แปะดาวไว้แปะดาวไว้ อีกสักดวง แม่เราก็ช่างจินตนาการเนอะ สีแดงและ สีส้ม แดง เหลืองหรือส้ม เอ้ยเอา อะเต็มแล้วเหรอ เดี๋ยวขอแก้ไขเลย ถ้าเต็มแล้วก็ ดาวแดงออกดีกว่า ขอแนะนำเป็นส้มหรือเหลือง ส้มหรือเหลือง ปื๊ดเข้าไป ปื๊ดเข้าไป เอ้ยเต็มอีก <laughs> ไอ้ อยากได้สักอันหนึ่ง โอ้โหใส่ได้5อันนี่เหรอเนี่ย โอ้อันนี้ก็สวยอะ ผีเสื้อเอ้ยดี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  ลูกโป่ง น้องคลีเหมือนพระอาทิตย์ยามเช้า ฟิว อารมณ์อารมณ์อารมณ์ อยากได้รูปอะไรกลางภาพสักอันหนึ่งนะ กล่องกล่องกล่อง <laughs> อยู่กลางลูก นั่นไงโอเค ดูจืดๆนะแต่ ได้นะ การ์ดอวยพรสวยมากเลย สมกับเป็นคุณจริงๆ ทำได้เร็ว เร็วเหรอ ยังคิดดู แล้วยังดูดีอีกต่างหาก เอ๋แย่แล้วล่ะ ผมอยู่ที่นี่นานเกินไปแล้ว ต้องรีบกลับไปรายงานผลที่กองอัศวินแล้วล่ะ ขอบคุณที่ช่วยนะ ลูกชิ้นรุ่นพี่คีจะต้องชอบการ์ดอวยพรใบนี้มากแน่ๆ ตกลงน้องคีนี่อายุเท่าไหร่เนี่ย การ์ดอวยพร2ตัดจบก่อน